รายงานสตรีสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงสามัญใหญ่สภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย กิจกรรมที่ทำและประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ได้ดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการสตรีสลทชุดใหม่ ซึ่งคณะกรรมการสตรีสลทประกอบด้วย กรรมการเจ็ดท่าน กรรมการสำรองสองท่าน ที่ปรึกษาสองท่าน เดือนมีนาคมตั้งไลน์กลุ่มข่าวสารสตรีสลท เพื่อรวบรวมสตรีสลทจากทุกคริสตจักร และส่งข้อความหนุนใจ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ส่งหัวข้ออธิษฐานเผื่อ และส่งข่าวสารสตรีจากทุกเขต นอกจากนั้นยังตั้งไลน์กลุ่มคณะกรรมการสตรีสลท ร่วมกับประธานสตรีจากทุกเขต เพื่อส่งรายงานการประชุมคณะกรรมการสตรีสลท และส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับงานสตรีสลท เดือนเมษายนตั้งกลุ่มอธิษฐานในไลน์กลุ่มข่าวสารสตรีสลท ทุกวันพุธ เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการอธิษฐานร่วมกัน สามสิบสาม ครั้ง เดือนพฤษภาคม สตรีสลทได้สนับสนุนงบประมาณค่าอาหารจำนวน สามพัน บาท ในการจัดกิจกรรมวันสตรีสากล สำหรับสตรีเขตสอง จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ณ คริสตจักรทุ่งพระพรโคกน้อย วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม กลุ่มสตรีสลทได้ปันรักปันสุขด้วยสลัด หนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อผู้กักตัวที่สำนักงานสลท และจากปากซอยเริ่มเจริญถึงร้านอาหารตามสั่งหน้าสลทอีก แปดร้อย บาท รวม สองพัน บาท เดือนกรกฎาคม กลุ่มสตรีสลทร่วมกันระดมทุนจำนวน สามพัน บาท เพื่อปันรักปันสุขครอบครัวคุณนายอ ซึ่งได้สูญเสียสามีด้วยอุบัติเหตุ เดือนกรกฎาคม กลุ่มสตรีสลท ได้ระดมทุนจำนวน หกพัน บาท เพื่อจัดซื้อถุงปันรักปันสุข ครอบครัวสตรีคริสตจักรบ้านไร่พัฒนา และสถานประกาศลีซูท่าห่อ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม กลุ่มสตรีคริสตจักรต่างๆ มอบถุงปันรักปันสุข ให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในชุมชนต่างๆ วันที่ สาม สิงหาคมในนามคณะกรรมการสตรีสลท อาจารย์ดาวไสวหงสาแก้ว รองประธานคณะกรรมการสตรีสลท ได้ลงพื้นที่ร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เรือนจำจังหวัดอุดรธานี สรรพากรจังหวัดอุดรธานี หน่วยงานบริหารท้องถิ่น จัดเตรียม จัดหา จัดส่ง จัดทำสมุนไพรห้าตอต้านโควิด วันที่ สิบแปด สิงหาคม กลุ่มสตรีสลทร่วมกันระดมทุนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อจัดซื้อถุงปันรักปันสุขสำหรับสตรีคริสตจักรข่าวดีอุบล วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมเกี่ยวกับบทบาทของสตรีในพระคัมภีร์สำหรับสตรีเขตสี่จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ได้สนับสนุนสตรีเขตสี่จัดกิจกรรมอบรมเรื่องรักโลกจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท วันที่ แปด ธันวาคม สตรีสลทได้ระดมทุนจำนวน เจ็ดพัน บาท ปันรักปันสุขอาหารทะเลแห้ง และเสื้อผ้ากันหนาวมือสองให้ชนชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย ได้แก่บ้านไร่พัฒนา สตรีเขตสี่ อาสาสมัคร ดอยแม่สลอง บ้านผาแดง และคนพิการ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการประชุมคณะกรรมการสตรีสลท โดยซูมและการโทรแบบกลุ่มจำนวน เจ็ด ครั้ง ผู้มีส่วนร่วม หนึ่ง คณะกรรมการสตรีสลท สอง ประธานสตรีเขต สาม ศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรท้องถิ่น สี่ สมาชิกในคริสตจักรท้องถิ่น ห้า สภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย หก ผู้นำชุมชน คณะกรรมการชุมชน เจ็ด หน่วยงานราชการ แปด องค์กรต่างๆ เก้า ประชาชนในชุมชน อุปสรรคคือ หนึ่ง การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ บางกิจกรรมต้องยกเลิก บางกิจกรรมต้องเลื่อน และบางกิจกรรมต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สอง คณะกรรมการสตรีสลทชุดใหม่กำลังอยู่ในระหว่างการเรียนรู้งานและการปรับตัว สาม คณะกรรมการสตรีสลทเป็นอาสารับใช้ ทำให้ตารางเวลาไม่ตรงกัน งบประมาณที่ใช้ได้รับการสนับสนุนจากเฟรม สี่หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาท ได้รับจากการระดมทุนของกลุ่มสตรีสลท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รวม ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท ในปี สองพันยี่สิบสาม แผนที่จะทำให้สตรีสลทพัฒนาและเจริญเติบโต หนึ่ง ส่งข่าวสารกิจกรรมสตรี หัวข้ออธิษฐานเผื่อ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจผ่านไลน์กลุ่มข่าวสารสตรีสลททุกวัน สอง จัดกลุ่มอธิษฐานสตรีสลท ทุกคืนวันพุธ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สาม จัดอบรมบทบาทของสตรีในพระคัมภีร์สำหรับสตรีทุกเขต สี่ จัดอบรมเรื่องรักโลกสำหรับสตรีทุกเขต ห้า จัดอบรมการพัฒนาวิชาชีพสตรีสำหรับสตรีทุกเขต หก หนุนใจสตรีทุกเขตร่วมกันระดมทุนสนับสนุนพันธกิจสตรีในคริสตจักรท้องถิ่น ผู้มีส่วนร่วม หนึ่ง คณะกรรมการสตรีสลท สอง ประธานสตรีเขต สาม ศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรท้องถิ่น สี่ สมาชิกในคริสตจักรท้องถิ่น ห้า สภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย หก ผู้นำชุมชน คณะกรรมการชุมชน เจ็ด หน่วยงานราชการ แปด องค์กรต่างๆ เก้า ประชาชนในชุมชน งบประมาณที่ใช้ในปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท แผนการเลี้ยงตนเองที่สามารถทำและปฏิบัติได้จริง หนึ่ง ระดมทุนภายในท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนพันธกิจของคริสตจักรท้องถิ่น สอง ฝึกอบรมวิชาชีพสตรีทุกเขต เพื่อให้สตรีมีรายได้เสริม รายงานโดย เกียรติคุณศรีบุญเรือง ประธานคณะกรรมการสตรีสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย